อะไรว่ามาตันนี้กิจกรรมนะครับจะทําการถ่ายเช็คทดสอบครั้งแรกที่3เมตรนะครับตอนนี้น่าจะประมาณเท่าไหร่เออเออหน้ามองพรช่วยระยะอ่าได้พ่อไม่มีปัญหาได้ตลอดเวลาถ่ายเซฟตุ๊กเลยนะเก่งแล้วพ่อไปพ่อเอาเตรียมพ่อพ่อหรูหยาพ่อเลี้ยงใคแล้ว เช่นรันนึงเชนเีับเลยเลยเชิวๆเรยวะมีอ่าดูนดีเดีเอาลุ่อลงเสร็อดูดดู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 ดะคูดูดูดดูดดูดาเูดูดมดูดูด เรียกว่าชิวๆพ่อหนูเช็นียขนาดนี้สบายพ่อสบายอ่ะกลับน้งกับดังพ่อไหมอะไรวะอะไรไหมอะไรไหมอะไรไหเอาใครคะเอาะดี๋ยวตา